อุ้ยงาม <laughs> พวกบัดนี้แต่ว่าไอ้โทรมามันมีผู้รับ เบอร์เขาเปลี่ยนบ่
จะถ่ายอะไร
เอาเข้ากล้องเร็วๆแต่ละ <laughs> ฮ้านขายคำนางมาไลครับแขวงสะหวันนะเขตสปป.ลาว รับแลกเปลี่ยนซื้อขายทองคำคำแท่งคำรูปพรรณหลากหลายลวดลายสายข้อสายแขนแหวนต่างหูสายแอวน้ำหนักจึงได้มาตรฐาน รับจำนำ รับแลกเปลี่ยน ทองคำดีมีคุณภาพเด้ออยู่หน้าคิวรถโดยสาร อยู่หน้าคิวรถโดยสารเอายิ้มแน่เร็วๆดิมาเลยก็ได้ <laughs> หน้าคิวรถโดยสารสะหวันนะเขตอันนี้พี่น้อง วงเวียนคิวรถใหญ่ วงเวียนคิวรถใหญ่นี่เด้อ ฮ้านขายคำนางมาไลพี่น้องเอ้ย ฮ้านขายคำนางมาไล มีแลกเปลี่ยนซื้อขาย โอ้ยงามงาม โทษได้ล่ะ เอาไม่ยาก ให้คนนำก็ได้หวะ ให้คนหน่อยนำก็ได้หวะ <laughs> สวัสดีเจ้า สบายดี สบายดี มีแต่พนักงานมีแต่ผู้งามเด้อเนี่ย <laughs> พนักงานมีแต่ผู้งามใจดีพอ พนักงานมีแต่คนสวยๆ พนักงานมีแต่คนสวยๆอ้าวสบายดีเจ้ลืมเห็นลืมเห็น ลืมเห็นลืมเห็น <laughs> ก็ลืมเห็นเจ้าของห้าน <laughs> เดี๋ยวตัดภาพนิ่งใช่ไหมเว้าหยังอยู่ครับเว้ากันได้
เว้าหยังเนาะ
แต่
มีแต่เชิญชวนเนาะ มาเที่ยวเมืองลาวหลายๆมาซื้อคำหลั่นมาไล่เด้อ
จ้ะ มาซื้อคำเนาะ
เดี๋ยวลดพิเศษให้
<laughs> ครับผมขอบคุณครับ
เชิญ
เจ้าถ่ายไปไหนแล้ว